สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel วันนี้ Smile จะพาทุกคนมารู้จักกับแมมมิลาเรีย ลาวอ้ายนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าแมมเลาอายนะครับ แมมเลาอายมีหนามสีขาวอมเหลืองอ่อนๆนะครับ ขนาดเล็กไม่ยาวนะครับ แผ่กระจายรอบตุ่มหนามมากมาย ทั่วทั้งต้นแทบจะมองไม่เห็นลำต้นเลยทีเดียวครับ โดยแมมเลาอายจะโตช้านะครับ ชอบดินปลูกที่ระบายน้ำและอากาศได้ดี โดยจะชอบแสงแดดนะครับ ดอกสีชมพูอ่อนขนาดเล็กนะครับ ออกดอกง่าย ตั้งแต่ยังเล็กออกดอกได้รอบต้นนะครับ ส่วนการผสมเกสรนะครับ จะติดฝักได้ แต่ว่าฝักเล็กมากนะครับ ฝักหนึ่งจะให้แค่ 2-5 เมล็ด แล้วก็จะมีหนามบังนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีลักษณะฝักให้เห็นสังเกตดีๆนะครับ โดยการเพาะเมล็ดก็เพาะได้ไม่ยากนะครับ ประมาณ 10 วันก็จะเริ่มงอกให้เห็นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับสมายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Smile Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ